ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้องปกป้องนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอก เจ็ดสามนะคะเลขออกเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะสำหรับงวดนี้ บอกเป็นโตแล้วก็แล้วก็ซี่ให้นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เออสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับก่อนนะสวัสดีครับกล้องเร็วๆอ่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ไม่อ่า
เอาสวัสดีครับ
นี่ครับ
งวดว่าหันเพิ่นเขียนให้นี่เนาะแม่เนาะ
อวดว่าหันเขียนให้
เป็น
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามเนาะออกเจ็ดสองเจ็ด
อืม อืม
ให้เจ็ดสามออกเจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้องของปกป้อง
ออกสองเจ็ด
เรางวดมันมีงวดหนึ่งที่เพิ่นบอกเจ็ดแปดเจ็ดเนาะมันออกมันออกหกแปดเจ็ดเกือบแตกสามตัวอืม
อืม
มันเป็นเด็กน้อย
เด็กพิเศษ
บ่ค่อยเว้าเนาะ
เด็กพิเศษ
อืม
เด็กว่าใครว่าใครเต็มร้อยปานใดนะ
เดี๋ยวนี้นกบอกเลขบ่
นกบ่ได้ยินมาบอกกัน นกบ่ได้ยินมาบอกกัน เงียบหายไปไสเบิด
แล้วงวดนี้เพิ่นเขียนให้บ่น้องปกป้องเขียนเลขให้บ่
งวดนี้บ่ได้เขียนดอกแต่ว่านั่งเล่นอยู่ เพิ่นเลยบอกว่าหนึ่งสองครับแม่แม่ครับหนึ่งสองท่านว่า
อื
บัดนี้แม่เลยว่าโอ๊ยหนึ่งสองอีหยังบักหลานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิ
ม
มันบอกว่ามันเลยบอกว่ามันก็เว้าย้ำอีกว่าหนึ่งสองชับแม่หนึ่งสองชับเพิ่นสิเว้าบ่ชัดนะเพิ่นสิว่าชับชับนะ
อืมอืมบอก บอกเป็นโตขึ้นหนึ่งสอง
แม่น บัดนี้มันเลยว่านี่นี่นี่อาจารย์ว่าได้รถรถคันนี้ล่ะมันได้มาแล้วบอกว่านี่นี่แม่ชับนี่นี่อาจารย์ว่า
จ้า
มันเลยเป็นเลข
มีเลขบ่
เออเลขเลขแปดสิบแปดหรือแปดสิบเอ็ดนั่น
หนึ่งแปด
เออ
อื
มันเลยเป็นเลขหนึ่งหนึ่งแปดนี่นะ
ม อันนี้บอกเป็นตัว
อืม
คือหนึ่งสอง
หนึ่งสองเว้าออกมาหนึ่งสอง
แล้วเพิ่นมาสี่เลขพี่น้องให้เอฟซีเบิ่ง
เออเพิ่นมาสี่เลขใส่เลขรถเพิ่นว่านี่นี่แม่ชับนี่นี่ว่าซั่นว่า
มีเลขหนึ่งแปดอยู่นี่
อืม
เห็นบ่คะ จะซูม
ว่าบักลาบอกเลขอีแม่บ่ก็ได้เว้าให้ ฟัง
เลขหนึ่งแปดอยู่ข้างรถ ตัวสีดำ
บ่ได้ถามเด้
อืม
เล่นเล่นอยู่ผู้เดียวแล้วก็เว้าอยู่ผู้เดียว บ่ใครเว้ากับผู้ใดดอก
เลขหนึ่งแปด
โอ้ยเล่น กระโดดกระเดดไปทั่วทีปทั่วแดนอยู่ตามภาษีภาษานั่นล่ะ
อืมหนึ่งแปด ซูมแล้วเด้อพี่น้องนี่เห็นละหนึ่งแปด ตาดีเนาะเลขอยู่ข้างรถเป็นจั่งสี่อยู่นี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 ่
เออ เออนี่นี่แม่ชับ
อื
เราสิบ่เว้าอันบ้านเฮาเด้เราสิเว้าแต่ไทยตลอดเลย
ม แม่น
เพิ่นสิเว้าอิหยังเพิ่นก็สิเว้าแต่ไทยตลอด
บ่แม่นตอนแม่เขาคลอดคลอดอยู่กรุงเทพพู้นบ่
บ่ฮอดอยู่ย่างตลาดนี่เอ้ยคลอดอยู่ย่างตลาดนี่
อ๋อ บอกเป็นโตคือหนึ่งสองสี่ให้คืออีกสี่ให้อยู่ข้างรถคือหนึ่งแปด
อืม เออหนึ่งแปด ได้บ่ได้บ่ได้อันบ่ได้ออกเองเด้ เขาบ่ยอมออกนะ
เห็นได้
ผ่า
อืม
มันบ่ยอมกลับหัว
บ่กลับหัว
อืมได้ผ่าออก
อืม ดื้ออยู่ได้เนาะแต่ว่าบ่เว้า
เออดื้อบ่เว้า
ดื้อบ่ปาก
ดื้อก็ตามภาษาเขานั่นล่ะแบบว่าบ่นั่นดอกบ่ได้
จ้าเด็กน้อยผู้ชาย
แต่ว่าไปเล่นกับหมู่ก็บ่เอาเล่นอยู่แต่ผู้เดียว ผู้ใดเว้านำก็บ่เอาบ่ให้เว้าบ่เว้า
ปกป้อง บอก บอกเป็นโตหนึ่งสองสี่ให้อยู่ข้างรถหนึ่งแปดยายเขียนแล้วมาสี่ให้ในแล้วมันสิออกตัวใดนี่
อืม ป้องมานี่สิปกป้องครับ
มาสี่ให้ เอฟ ซี ในแล้วสิออกตัวใด
มามามาชี้เลขหน่อยเร็วเนี่ยเลขออกอะไร เร็ว เนี่ยมันมาดูซิเนี่ยเลขออกอะไรเนี่ยมาชี้หน่อยมาชี้ให้ดูหน่อยว่าออกตัวไหน มวยช่วย เนี่ยชี้หน่อยอะ
เว้าภาษาหยังเนาะ
ชี้หน่อย มาเร็วๆเล่นภาษาการ์ตูนหลาย
อืม
โอ้ แต่สิละเว้าดูกับบ่ได้หรอก
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> เราบ่เว้านำผู้ใดก็ยังว่า อยากเว้าก็เว้าอยู่ผู้เดียวอยากเล่นก็เล่นอยู่ผู้เดียว
ดีเนาะบ่ได้ถามหาน้องหาอ้ายเลย
อืม ไม่ได้ถามหาว่าแม่ไปเล่นกับเพื่อนบ่คือบักน้องบักน้องนี่
อืม
ย่า ไปเล่นข้างนอกไปเล่นเอวาไปเล่นมะปางหามะปางหาเอวา
อืมอืม บ่ซี้พี่น้อง สรุปว่าเพิ่นบอกเป็นโตคือหนึ่งสองนะคะแล้วก็ซี้ให้อยู่ข้างรถนี่คือหนึ่งแปดนะคะ นะคะมีส่ำนี้
พิจารณาเอา
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
<coughs>
วันนั้นบอกเป็นโตเจ็ดแปดเจ็ดเลขออกหกแปดเจ็ด วันที่ผ่านมาบอกหกหกเจ็ดสามเลยออกสองเจ็ด
บอกหกแปด
ให้เจ็ดสามออกเจ็ดสองสองเจ็ด
บอก บอกเจ็ดแปดเจ็ดมันออกหก
หกแปดเจ็ดเนาะงวดนั้น
โอ้หกเจ็ดอืมแม่นนะ
หกแปดเจ็ด
อืม
เกือบแตกสามตัวงวดนั้น
เกือบแตกตามตัว
วันงวดที่ผ่านมาหกเจ็ดสามเลขออกเจ็ดสองสองเจ็ดงวดนี้บอกเป็นตัวคือสองเจ็ดสี่ให้อยู่ข้างรถคือหนึ่งแปดนะคะ เต้นไปเต้นมาให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ คือนุ่งเสื้อเบอร์สามหกเนาะ
เบอร์นั่นตัวเบอร์เอ่อกระใส่ตัวนี้แล้วมือน่ะเพิ่นเสียอัน
มือ มือ
พากันแล่นหากันวุ่นอ่า
มือตามหาเลขออกสามหกลางงวดนั้น
เออเลขออกสามหกลางเลยตรงๆเลยติ
อืม
อันนี้หกสามคือสามหก
จักขวบแล้วนี่แม่จ้อย
ห้า
เออ สูงดีเนาะ
บ่สูงเลยบักน้องมันสูงกว่านี้
อืมห้าขวบ อีก อีกปีหนึ่งก็เข้าปหนึ่งแล้วตอนนี้
อืม
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเจ็ดขวบเนาะ
เขาเราเป็น
อันนี้อนุบาล
อืม
อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง
อันนี้เราเป็นคนบ่ใครอันนั้นปานใด เลยบ่เลยเป็นแบบบ่ใครรู้เรื่องอะนะ
อืม
ต้องต้องใส่
แต่ตอนคลอดมาเขาก็สมบูรณ์อยู่เนาะ
สมบูรณ์อยู่แต่ว่า
แต่ว่าเขาบ่ค่อยเว้า
ในด้านสมองของเขาน่ะบ่บ่อันนั้นปานใด
อืม
แต่ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังภาษาหมอเขาจะว่าออออทิสติกเทียม
อืม เขาก็เว้าได้อื
แต่ว่าเป็นคนที่จดจำดีเด้
ม
เวลาเขาเว้าอิหยังสิสิจำยามมื้อยามมื้อคืนนี่แม่นว่าก่อนสิตื่นนี่
จำ
แม่บอกว่าตื่นขึ้นมาน่ะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ปิดพัดลมนะแล้วค่อยลงมา
ปิดบ่
ปิด
แน่คือบอกได้
อืมบอกได้รู้เรื่องอยู่เป็นบางอย่าง
<laughs> รู้เป็นบางอย่าง
อืมยามมื้อคืนแม่ก็สิพานอนก่อนนอนนี่แม่สิพาสวดมนต์
อืมอืม
แล้วก็ให้เรานั่งสมาธิเราก็นั่งเลยเราก็เฮ็ดตาม
ดีแล้ว น้อย น้อยๆจั่งซี้หัดได้น่ะดีถ้าใหญ่มาหัดบ่ได้ไม้ไม้ไม้แก่ดัดยาก
อืม อืมแม่ก็สิพยายามพาเฮ็ดทุกมื้อ
อันนี้ไม้อ่อนดัดง่าย
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็สิบอกแม่ชับแม่ชับไหว้พระมันสิบอกเฮาแม่ชับไหว้พระอืม
อืม อืม เดี๋ยวนี้เด็กน้อยนี่ยายนี่ก็บ่เอิ้นแม่เนาะบ่เอิ้นแม่บ่เอิ้นยายเนาะ
อืม บ่เอิ้นยายเอิ้นแต่แม่ชับ เอ้าแม่มันบอกว่าแม่
ยายนี่ก็บ่เอิ้นยายเอิ้นแต่แม่
อืมมันมันแม่มันบอกว่านี่ไงแม่ มันบอกว่า ไม่ใช่ นู่นแม่ชับมันว่า
อืม
อันนี้กอยมันบอก
แม่แม่เขาจริงๆเขาบ่ได้เลี้ยงเนาะ
บ่ได้เลี้ยง
เขาก็เลยบ่เอิ้น
ตกท้องออกมาก็มีแต่ยายเป็นผู้เลี้ยงตลอดมาเลย เขา
ตื่นมาก็เห็นแต่ยายเนาะก็เลยนับถือยายเป็นแม่ไปเลย
เขาไปค้าไปขายอยู่กรุงเทพฯพุ่นล่ะเขาบ่ได้อยู่บ้านอยู่ช่องทำงานทำงาน
ผู้เฒ่าเลี้ยงลูกน้อยเนาะ
อืมผู้เฒ่าเลี้ยงลูกน้อย
เป็นเป็นคนสมัยใหม่พี่น้อง
นี่ล่ะ
อ้าวสรุปว่าน้องปกป้องบอกบอกเป็นโตคือหนึ่งสองเด้อพี่น้องสี่ไหอยู่ข้างรถคือหนึ่งแปดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้
ภาพไหมลูก
อย่างนี้ <laughs> บ่เข้ากล้อง
<laughs> แล้วแล้วก็ยังว่าเราบ่ได้กับผู้ใดอิหยังมากมายเล่นอยู่ผู้เดียว
ตามภาษาเพิ่นนั่นล่ะเนาะดีอยู่บ่มีเพื่อนมันก็อยู่ได้บ่แอ่วไปไส
อืม อยู่ได้ บ่แต่คันยามหิวนี่ก็แม่ชับขี่รถขี่รถถ้าเฮาบ่พาไปแล้วก็แล้วออกทางหลังบ้านเลยแล้วล่ะมื้อเพิ่นหายก็เป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นหิว
อื ม ไกลปานใดเพิ่นก็ไปเนาะ
ไปจำจำหม้องที่เคยไปอะ
อืม
หม้องใดที่เราเคยไปเราก็จำเลย
ย่างด้วยบ่อย
อืมย่างแล้วก็กระโดดไปแน่แล้วก็ย่าง
ปกป้องให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
เฮ้ยสิ
ยามนอนนี่ยังนอนเปลอยู่แม่นบ่
ยามมื้อเว็นก็นอนอยากนอนก็นอนบ่อยากนอนก็บ่นอนแล้วแต่มื้อ
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องปกป้องนะคะขอบคุณแม่จอยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ
อ่าให้ เฮงๆปังๆกัน ให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆเลย